ไปต่อกันที่นักแสดงอารมณ์ดีนะคะ อย่างพี่โก๊ะตี๋ อารามบอยค่ะ ที่ได้ออกมาอัปเดตถึงธุรกิจแคคตัสนะคะ ที่ก็ตั้งใจเอาไว้ใช้สร้างอนาคตร่วมกับแฟนสาวคุณกวางค่ะ เชื่อว่าสาวๆ หลายคนคงจะยกให้นักแสดงอารมณ์ดีโก๊ะตี๋ อารามบอยเป็นว่าที่สามีตัวอย่างเลยนะคะ เพราะว่าเจ้าตัวก็ออกมายอมรับถึงธุรกิจแคคตัสที่ไปได้สวยค่ะ มีรายได้เข้ามาหลักแสน แต่บอกเลยว่าเงินทุกบาททุกสตางค์นะคะ เขาก็ยกให้กับแฟนสาวกวางเก็บให้ทั้งหมดค่ะ และแฟนสาวเนี่ยก็จะเป็นคนให้เงินเขาทุกเดือนนะคะ เดือนละ 30,000 บาทเท่านั้น โดยก็เห็นผลค่ะ เพราะว่าแฟนสาวเนี่ยจะเป็นคนเก็บเงินจากธุรกิจ เอาไว้จัดงานแต่งงาน แล้วก็สร้างเรือนหอ ซึ่งโก๊ะตี๋เองก็มองนะคะว่าแคคตัสเนี่ยเป็นธุรกิจที่สามารถไว้ใช้สร้างอนาคตร่วมกันได้ ไปฟังเสียงพี่โก๊ะตี๋กันหน่อยค่ะ
คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย การทำแคคตัสเนี่ยมันเป็นอนาคตของเรากับเขาเพราะฉะนั้นหนูก็ให้เขาดูแล หนูจะไม่ไปยุ่งคือหนูมีความสุขกับการทำไม้หนูมีความสุขกับการเอาไม้ไปประกวดมีความสุขกับการปลูกต้นไม้แล้วเงินเดือนเรามี เขาถึงเงินเดือนเราได้เงินเดือน30,000เรา happy เราจะทำอะไรเรื่องของเราก็เป็นเรื่องราวของอนาคตของเราสองคนครับ อุ้มไม่มีที่ขยายแล้วไอ้ที่ปักเสาเข็มนี่เพราะว่าเราจะสร้างบ้านอนาคต มันเป็นที่ที่เราต้องลงไปประมาณ21 เมตรอะลงเสาเข็ม21 เมตร2เสาไฟฟ้า เพราะว่ามันเป็นที่นาเก่าถ้าเราจะสร้างบ้านอนาคต2ชั้นอย่างเงี้ยเราต้องลงลึกไปก่อนก็คือวางแผนไว้เผื่ออนาคตแหละ